ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้จัดแต่งสวนเนาะค่ะเนาะไปเอาไม้หลังบ้าน มานี่แหละค่ะเฮ็ดสวน นี่ อันเก่ามันบ่งามค่ะพี่น้องก็เลยม้างออกแล้วเฮ็ดใหม่ ไม้เรามีเยอะแล้วก็ทำให้เป็นประโยชน์ อันนี้มันเป็นดอก Fring Rose Fring Rose น่าจะเป็นจังซี่แล้วค่ะ กำลังขึ้นค่ะพี่น้องเป็นดอกไม้งามๆสีขาวค่ะพี่น้องอยู่หลังบ้านนี่ นี่กำลังสิขึ้นมา เขาสิขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ดอกสีงามเดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งถ้าเขาเป็นดอกเนาะค่ะเนาะนี่ เขากำลังแตกขึ้นมาเยอะเลยค่ะพี่น้อง แถวยาวไปเนี่ยที่เฮ็ดใหม่ นี่ ก็ เมื่อกี้นี่ไปซื้อ ไม้สีนะคะพี่น้องซื้อมาสีแดงว่าสิเอามาใส่นะ ใส่ให้มันเต็ม อันที่อยู่ในหินนะคะพี่น้องค่ะ ก็สิยาวไปหอดพุ่นเลย นี่ยาวไปหอด สุด นี่ สิ3ถุงเมื่อกี้นี่ไปเอามา3ถุงนี่ ก็เศษยาวไปหอด นี่ ก็ มีเวลาวันหยุดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็แต่งสวนนิดๆน้อยๆค่ะพี่น้องมื้อละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วแล้วมันสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ได้ทำความสะอาดมาจนสุดมุมแล้วเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ว่าสิหาดอกไม้มาปลูก มันเป็นทางย่างมาตรงเนี้ยค่ะ ตรงหน้าบ้านเขานะ ย่างมาเราอยากให้มัน สวยจักหน่อยเพราะว่า เมื่อก่อนเป็นเคี้ยดอกไม้นะคะ เคี้ยนะดอกมันก็งามอยู่แต่ว่ามันเตี้ยติดดิน แล้วมันก็เป็นเคี้ยลามไปก็บ่ค่อยถูกใจก็เลยรื้อออก นี่ก็จงไว้ต้นลาเวนเดอร์ แล้วก็ นี่ละค่ะพี่น้อง ก็ยาวไปฮอดพูนเลยนี่ละก็สิโรย ไอ้เปียกไม้นะคะพี่น้องซื้อมา3ถุงนะ นี่ เปียกไม้สี ก็สิโรยจน สวดสุดเลยเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดินสิเป็นจังซี่ ไอ้ ไม้เคลือบสีสิเป็นจังซี่ เดี๋ยวเราก็สิ โรยให้มันทั่วเนาะค่ะเนาะ ไมลี่ขอตัว โรยแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้โรยไม้ สีแดงนี่เต็มแล้วเนาะค่ะเนาะยาวไปฮอดพุ่นเลยค่ะพี่น้อง เหลือแต่หาดอกไม้มาปลูกเนาะค่ะเนาะที่นี่หาดอกไม้สวยๆมาปลูกแต่ปลูกบ่ทันได้ดอกค่ะตอนนี้ต้อง ถ้าจักหน่อยให้อากาศมันดีกว่านี้เนาะค่ะเนาะเฮาซื้อมามันก็ตายค่ะพี่น้องถ้ามันยังบ่ได้ฮอดหน้าร้อนค่ะพี่น้องค่ะ ก็รอแป๊บนึงแต่ว่าเฮาก็เคลียร์พื้นที่ไว้แล้วสำหรับ ปลูกดอกไม้เฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าดอกไม้ที่อยู่ในดินนี่ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็สิค่อยๆโผล่ขึ้นมาก็หลายอยู่เฮาก็สิได้ซื้อเสริมแค่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ที่ซื้อเสริมแค่นิดหน่อยเพราะว่าต้นทิวลิปอีหยังมันก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็ดอกไม้หลายๆยี่ห้อหลายๆอย่างก็เริ่มขึ้นมาคือกันค่ะอย่างเช่นนี่ต้น อีหยังเนาะจำบ่ได้ ต้นอะเคไลค่ะพี่น้องนี่แต่ว่าดอกเขางามๆ ก็หลายต้นอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ ต้นนี้แห้งใหญ่ กุหลาบเขากำลังแตก กุหลาบก็มีค่ะพี่น้อง กุหลาบก็หลายสีอยู่ เดี๋ยวเขาก็ มา นี่ละรอแค่เวลาเนาะค่ะเนาะรอแค่เวลา ลาเวนเดอร์ จักหน่อยก็เขาก็สิตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ให้เขาแตกมาใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ต้นทิวลิปก็กำลังขึ้น อันนี้ก็ กุหลาบสีแดง อยู่หัวมุม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อดอกไม้มาเสริมค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาคอยเบิ่งกันอีกใหม่เที่ยนึงเนาะ พี่น้องแล้วก็ ส่วนหญ้าที่เขา เอาออกเนาะค่ะเนาะที่เขา เสียหญ้าออกมาแล้วก็ได้ถุงปุ๋ยนึงค่ะพี่น้องก็บ่ถิ่มค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดปุ๋ย หมักไว้หลังบ้านเขาก็แค่ยกไปวางไว้เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดมันซื่อๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว แค่นี้มันก็สิกลายเป็นปุ๋ยให้เฮาละ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องคะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดแต่งสวนเนาะค่ะเนาะ ตกแต่งสวนบ่แม่นพาเฮ็ดดอกไมลี่ก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะปกติก็เฮ็ดจังซี่อยู่แล้วก็ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อว่าพี่น้องคนใดมีไอเดียดีๆเนาะค่ะเนาะเห็น เฮ็ดจังซี่แล้วหาเอาไปดัดแปลงเพื่อว่าเอาไปดัดแปลงเฮ็ดสวนเจ้าของก็บ่เสียหายเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเบิ่งแล้วเฮาสิเกิดไอเดีย เนาะค่ะเนาะว่าสวนเฮาสิเป็นจั่งใดนี่จังเช่นดอกไม้เหลืองๆนี่ เห็นบ่คะนี่เฮาก็เอาไม้ มาตีขึ้นเอาเขา เลื่อยเขาสิเป็นไม้เลื่อยอยู่เด้ค่ะพี่น้องเนี่ย เขาก็สิสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าบ่มีไม้มาให้เขาค้ำนะเขาก็สินอนไปกับพื้นนอนราบไปกับพื้น นี่ใบเขางามๆเห็นบ่ นี่ค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ